กาเบรียลตอกกลับริชาร์ลิซอนหน้าหงายหลังถูกยั่วบนโซเชียล
ดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน.ฟุตบอล
ความร้อนแรงของศึกดาร์บี้ลอนดอนเหนือไม่ได้จบแค่ในสนาม เมื่อริชาร์ลิซอนกองหน้าสเปอร์ และกาเบรียล มากัลเยสกองหลังของอาร์เซนอลเกิดการประทะกันบนโซเชียลมีเดียหลังเกมปรีซีซั่นที่ท็อตแนมเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ 1-0 ที่ฮ่องกง จุดเริ่มต้นเกิดขึ้นเมื่อริชาร์ลิซอนไม่พลาดโอกาสที่จะยั่วเพื่อนร่วมทีมชาติบราซิล ด้วยการโพสต์ภาพตัวเองถือรางวัล Man of the Match และถ้วยเฮอร์บันจี้พร้อมกับแท็กบัญชีของกาเบรียลหลังจบเกม กาเบรียลซึ่งไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้เนื่องจากอาการบาดเจ็บตอบโต้ทันทีด้วยการโพสต์ภาพรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยม 3 รางวัลจากเกมพรีเมียร์ลีกที่เขาได้รับหลังจากอาร์เซนอลเอาชนะสเปอร์มาได้ถึง 3 ครั้ง เกมปรีซีซั่นนี้จบลงด้วยชัยชนะของสเปอร์จากลูกยิงไกลสุดสวยของปาเป้ มาตาซาจากกลางสนามในช่วงครึ่งเวลาแรกเพียงพอให้ไก่เดือยทองเอาชนะคู่อริตลอดกาลไปได้ทางด้านโทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมสเปอร์กล่าวว่าผลการแข่งขัน 1-0 กับอาร์เซนอลเป็นสกอร์ที่สวยงามอย่างยิ่งและยืนยันว่าแม้จะเป็นเพียงเกมกระชับมิตรแต่การแข่งขันกับอาร์เซนอลไม่เคยเป็นมิตรมันมีความหมายทุกอย่าง